สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้า เอ้ยมากับน้องสมพู่ค่ะ อันนี้อันสะโอนดอกกุหลาบเออก็เลยลงคลิปซะเลย ดอกกุหลาบนี่มันเป็นอยู่ข้างหน้าบ้านของอัน ตึกพันดูแลอันคนแก่เด้อค่ะเด้อสะโอนมันงามค่ะ เบิ่งเอ้ยถ่ายให้เบิ่งนี่ สะโอน อ้อมเลยค่ะ เป็นสีนี่อ้อมไปหมดอัน อ้อมไปหมดตัวตึกเพิ่นเลยค่ะสะโอนเพิ่น อันนี้ก็ต้นอัน ผลไม้เด้อค่ะนี่ หมากแอปเปิล ผสมผสานกัน บักต้นหมากแอปเปิลกับต้นหาวตัวนี้ค่ะ มันบ่มีผู้เอากินเนาะค่ะเนาะมีแต่นก สะออนดอกไม้มันงาม ดอกกุหลาบแต่จะงามปานนี้ อันนี้เพิ่นสิปลูกเป็นอัน อ้อมไปหมดเลยค่ะ ทั้งตัวตึกเลย ลมก็เย็นๆซะ เบิ่งเพิ่นร่วงลงอันกีบเพิ่นร่วงลงอันดินเนี่ยค่ะ เต็มเลยเนี่ย สะออนเนาะค่ะเนาะมันงามตาดี ดอกไม้จะจั่งปานนี้ บ่ติหรอกค่ะเมืองดอกไม้อยู่นี่เมืองอันที่เอื้อยอยู่มันเป็นเมืองดอกไม้ มันหลายอีหลีเด้อค่ะมันเป็นตาถ่ายลงเด้ หน้าพันบานซี้นะจนว่าพันโรยแล้วก็เหลือแต่อันเบอเนาะ เอานี่ค่ะอันนี้ก็มุมมองหนึ่งอันสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะพอดีอัน เอาน้องชมพู่ออกมาจ่ายกับเขาเอ้ยเลย หยุดรถถ่ายให้เบิ่ง สะออนเอาเถอะพ่อแม่พี่น้องมีความสุขค่ะ สดชื่นก็คือดอกไม้บานนี่บ่ค่ะ เอาก็เจอกันคลิปหน้าเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ